บรรยากาศช่วงกลางวันเนาะเพื่อนแถวตำบล ระแงงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะ วันนี้ก็มันเป็นวันที่เจ็ด กรกฎาคม บรรยากาศคนเยอะมากเลยวันนี้ เราอยู่หน้าร้านทุเรียนเนาะอยู่ใกล้ทางรถไฟ ร้านขายทุเรียนไม่ใช่ร้านทุเรียน <laughs> ขายดีมากเลยเนาะ คนมุงตลอดเลย คนซื้อเยอะมาก กิโลละร้อยยี่สิบบาทมั้ง โอ้ขายดีจริงๆ บรรยากาศแถวเมืองศีขรภูมิเนาะจังหวัดสุรินทร์เนาะ อืม เฮ้ย เหยียบอะไร <laughs> เหยียบอะไรในนี้ เฮ้ย ไม่รู้อะไรในนั้นไอ้ เหยียบ บรรยากาศ รอบสวนสาธารณะ ริมทางรถไฟ วันนี้คนเยอะเนาะแถวอำเภอศีขรภูมิวันนี้วันจันทร์เนาะคนเยอะมากเพื่อนเต็มไปหมดเลย แต่รถเต็มตรงนี้เลย คนมานั่งเล่นเยอะมากวันนี้ ปิยวดีโสภาโสภณาสวัสดีครับทักทายครับ อยู่สวน อยู่สวนริมทางรถไฟเด้อ วันนี้ลมเย็นมากเลยวันนี้ ฝนจะตกไหมเนาะ <laughs> มืดมืดสว่างสว่างนี่ อันนี้มีมดไหมมดอยู่ โอ้ร้านขายทุเรียนอยู่ตรงนู้นนน ขายดีมาก <laughs> ปีนี้ยังไม่ได้กินทุเรียนเลยปีนี้ ยังไม่มีทุเรียนกินเลยปีนี้ <laughs> เออ ไม่มีใครมาเนาะปีนี้ปกติจะมีคนมาบ้าน ปีนี้ยังไม่มีคนมาบ้านก็เลยยังไม่ได้กินทุเรียน <laughs> อืม ขายดีมากร้านนี้ขายกิโลละร้อยยี่สิบ มองไปเห็นป้ายเนาะแต่ไม่รู้กิโลละเท่าไหร่จริงๆร้อยหนึ่งหรือเปล่า เจ้าของผ่าทุเรียนไม่ทัน ลูกค้ายืนรออยู่ เปลือกเต็มรถเพื่อนหลังเป็นเปลือกทุเรียน ว่าเอารถไถนาไปไหนเนาะ ไถนานี่ ไปเดินตาม วันนี้ลมแปลกๆมันจะฝนจะตกหรือเปล่า จะหลบตรงไหนเนาะนี่ ก็ยังใช้รถไถนาเหมือน แบบนี้อยู่บ่เนาะ <laughs> บรรยากาศคึกคักคนเยอะเนาะวันนี้ <laughs> คนหายบ่ <laughs> เห็นเรามานั่งตรงนี้คนหายหมดเลย คนขยับหนี <laughs> กลัว อ๋อ ขยายเกินไปมองไม่เห็น กดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เด้อคอยหนึ่งไลค์เด้อ นั่งตรงนี้ก็ได้กินทุเรียนหอมคึบเข้ามาถึงเนาะตรงสวนนี่ จากร้านฝั่งนู้นเนาะ <laughs> ก็เลยอยากมานั่งตรงนี้ <laughs> ได้แค่กลิ่นก็พอแล้ว ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรได้แต่กลิ่นหอม <laughs> อยู่บ้านไม่รู้จะไปไหนเพื่อนก็เลยมาแวะมาแถวนี้เนาะมา เดินเล่นแถวนี้ ดูบรรยากาศ ดูทุ่งนาทุกวันแล้วก็มาดูในเมืองบ้าง แถวอำเภอเล็กๆเนาะ ของจังหวัดสุรินทร์เรา แต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่เพื่อน <laughs> ขอบคุณพี่ยุวดีเด้อ ขอบคุณมากเด้อที่แวะมาเนาะ ผมปอกทุเรียนไม่เป็นนะเพื่อน จริงๆ ถ้าซื้อก็ต้องซื้อที่เขาปอกให้แล้ว ซื้อไปก็ปอกไม่ได้กินนั่นเพื่อน เอามีดสับๆ เหมือนกับสับไอ้ ปอกแตงโม <laughs> เหมือนผ่าแตงโม ไม่มีมีดที่จะปอกทุเรียนได้เนาะ ปอกไม่เป็นเนาะ ผมไม่เคยซื้อเอาเป็นลูกไป ไปบ้านแล้วทุกวันนี้เพราะว่าไม่กล้าซื้อ เพราะว่าปอกไม่เป็น แต่ก็ไม่มีปัญญาซื้อด้วยแหละ <laughs> อืม เนาะ ก็จะบางนิดหนึ่งตรงนู้นอยู่ร้านขายทุเรียนตรงนี้ ทำไมว่าโต๊ะนี่ อ๋อ นั่งไม่ถึงสูง <laughs> สูงเกินนั่งยังไง ไปอ่านดูก่อน อ่านว่าอะไรเนาะนี่ อ่านไม่ออกอีก อ๋อ สนับสนุนโดย E R R R C นั่งไม่ถึงหรอกสูงเพื่อน ไอ้แต่พิงพิงเอา <laughs> รถ รถไอ้ขนรถไถก็จะไปซื้อทุเรียนยังไม่ได้ไปต่อ <laughs> แถวศีขรภูมิเนาะ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศในตัวเมือง บรรยากาศตัวเมืองศีขรภูมิช่วงกลางวันเนาะ นั่งใต้ร่มไม้ ลมแรงมากเลยตอนนี้ อากาศเย็นสบายเนาะ ลมแรง ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ร่มรื่นมากตรงนี้ ไม่ได้เดินเข้าไปในตลาดเนาะ อากาศกำลังร้อนอยู่ เจ้าของรถไถนากำลังซื้อทุเรียนเสร็จแล้วเดินมาแล้ว <laughs> ซื้อกี่กิโลเนาะ ทุเรียน อุ้ยใส่ข้างหลังดีกว่า ไปต่อแล้ว อันนี้คนละฝั่งทางรถไฟเนาะมีสองฝั่งฝั่งทิศเหนือกับฝั่งทิศใต้เนาะ ฝั่งนั้นก็มีตลาดเหมือนกันก็มีร้านขายของเหมือนกัน สูงมากเลย นั่งไม่ถึง <laughs> น่าจะไว้วางของเฉยๆเนาะ ร้านขายน้ำดื่ม ขายดีเนาะน้ำดื่มทุกวันนี้ พากันเปิดร้านเต็มไปหมดเลยทุกวันนี้น้ำดื่ม แต่คนสมัยก่อนนี่ มักจะดื่มน้ำ บ่อเพื่อนใช้น้ำโอ่งน้ำบ่อ ทุกวันนี้แถวบ้านนอกเรานี่เริ่มกินน้ำขวดแล้ว ร้านขายน้ำก็เลยเปิดเยอะเนาะทุกวันนี้ แม้แต่ริมทางก็ยังวางขายน้ำ <laughs> พากันขายเต็มริมทางเต็มไปหมด น้ำดื่มเนาะ ลดราคา แข่งขันกันเยอะเลยน้ำดื่มทุกวันนี้ เหลือแพ็คละไม่ถึงยี่สิบบาททุกวันนี้ สมัยก่อนแถวบ้านนอกเราแพงอยู่พระหนึ่งขวดน้ำเป็นขวดเนาะ ทุกวันนี้ก็ มีรายย่อยทำเยอะน้ำดื่มก็เลยถูกลง เหลือขวดละสามบาท <laughs> ร้านขายน้ำนี่เปิดนานแล้วเพื่อน คนเข้าตลอดเลยร้านขายทุเรียนนี่ เปลือกเต็มหลังรถแล้ว เจ้าของจะเอาเปลือกมาไว้กับหลังรถแล้วก็ เวลาขายเสร็จไม่รู้เขาเอาเปลือกไปไว้ตรงไหน ไม่รู้เขาเอาเปลือกไปไหนเนาะเห็นวางตะกร้าหลังรถเต็มไปหมดเลยเปลือก คนหนีหมดแล้ว คนหนีไปไหนหมดแล้วเพื่อน ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ